ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็คือคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือมาสอนพิเศษช่วยพี่นะครับ และที่ถ่ายอยู่ก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่สามสิบนะครับ ก็อันนี้ก็คือช่วงภาคเช้านะครับ ก็มีนักเรียนมาเยอะกว่าเมื่อวาน จะซูมทำไมก็ไม่รู้เนี่ยครับ ครับ ก็เรียนปกตินะครับ ภาคเช้านะครับ และนี่ก็คือน้องเล็กสุดนะครับ อยู่ปหนึ่งนะครับ ชื่อว่าน้องชอปเปอร์นะครับ เป็นคนที่เรียบร้อยมั้งครับ อ่า มาช้าสุดนะครับ แต่รู้จักหมดทุกคนนะครับ รู้จักพี่ๆหมดทุกคนนะครับ และนี่ก็คือคนที่เพิ่มมาจากเมื่อวานนะครับ และนี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ ก็ยังสงบสุขดีนะครับ ก็ไม่ค่อยจะวุ่นวายสักเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่าเด็ก เด็กดีอันดับหนึ่งไม่มานะครับ เหลือแต่อันดับสองกับอันดับสามนะครับ ก็เลยเป็นเคี่ยมเคี่ยมเงียบๆนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับ คือน้องเล็กสุดนี่เขาชอบขี่จักรยานนะครับ ก็ ก็เรียนเสร็จแล้วก็ไปขี่เล่นตามประสาเด็กนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือเด็กดีอันดับสองนี่ก็เป็นลูกศิษย์คนแรกของผมนะครับ ที่ผมได้สอนนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นลูกศิษย์ที่สอนง่าย ง่ายมาก มั้ง ครับผม ครับ ว่างๆก็ไปยกล้อเล่นนั่นแหละครับ นี่ครับคือเด็กสุดนะครับ ครับผม แล้วก็ช่วงพักเบรกก็มาดูโทรทัศน์ตามปกตินะครับ ดูการ์ตูนของเด็กๆ แล้วก็ไปซื้อขนมมากินอะไรตามปกตินะครับ เหมือนกับเมื่อวานเลยนะครับ ที่บรรยายไว้นะครับ นะครับ ก็เด็กๆก็รักกันดีนะครับ ไม่ค่อยจะวุ่นวายสักเท่าไหร่ เพราะว่าเด็กเรียนอันดับหนึ่งนี่ไม่มานะครับ ก็เลยเป็นสงบสุขดีนะครับ ครับ นักเรียนก็กินขนมเล่นไปนะครับ ส่วนผมก็มาดื่มชาหวานๆเย็นๆนะครับ และวันนี้ก็คือพิเศษนะครับ คือวันนี้อาจารย์ท่านอารมณ์ดีนะครับ ครูใจดีเข้ามาทำเฟรนช์ฟรายให้นักเรียนกินมาแจกนักเรียนนะครับ ครับ ก็นักเรียนก็ดีใจแล้วก็พากันมากินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็บอกว่าจะ จะตั้งใจเรียนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพูดไปแบบนั้นเพราะอยากกินเฟรนช์ฟรายหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนที่ถ่ายนี่ก็กำลังรักกันดีนะครับ ก็ยังไม่ได้วุ่นวายอะไรนะครับ แต่พอครูเผลอเมื่อไหร่นี่ก็แย่งกันกินเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็เกิดการเป็นทะเลาะกันนะครับ คือถ่ายไม่ทันนะครับตอนนั้นครับ แล้วก็กลับมาเรียนตามปกตินะครับนี่ครับ เวลาก็ล่วงเลยไปจนจะถึงตอนเที่ยงแล้วนะครับ ก็คือหมดเวลาของภาคเช้าแล้วนะครับ และนี่ก็คือเด็กเรียนอันดับหนึ่งนะครับ ชื่อว่าน้องอะตอมนะครับ คือมารอเรียนตั้งแต่ ตั้งแต่เที่ยงนะครับ เพราะว่าภาคบ่ายนี่จะสอนตอนบ่ายโมงนะครับ นี่ครับก็มาเล่นดูโทรทัศน์รอนะครับ ถามว่ากินข้าวยังก็บอกว่ากินข้าวแล้วนะครับ มาไวๆนะครับ แล้วก็มากันเกือบครบแล้วนะครับ ภาคบ่ายนี่มีกันห้าคนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้จะมีคอนเทนต์อะไรเท่าไหร่นะครับ ภาคบ่ายนะครับ เพราะว่ามีแต่เด็กดีทั้งนั้นนะครับ ครับ ไม่ค่อยจะวุ่นวายอะไรทั้งนั้นนะครับ ครับ ก็ช่วงนี้ก็รอให้อาจารย์ท่านกินข้าวเสร็จแล้วก็มาสอนนะครับ เนี่ย ก็พออาจารย์กินข้าวเสร็จแล้วก็มาสอนตามปกตินะครับ เนี่ย นี่ก็คือพี่ใหญ่สุดนะครับ ป หก นะครับ เพิ่งมานะครับ มาสายนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่มาสายบอกว่าจะได้เรียนนิดหน่อยนะครับ จะได้เรียนน้อยกว่าเพื่อนเขานะครับ ครับ คือปสองทั้งสองคนนะครับ คืออยู่ด้วยกันก็รักกันดีนะครับ แล้วก็ชอบเถียงกันนะครับ และนี่ก็คือเด็กอัจฉริยะนะครับ คือหลอกถามคำตอบจากคุณครูนะครับ คือสุดยอดมากครับ ผมก็นึกไม่ทันนะครับ เป็นคนที่อัจฉริยะมากครับ ครับ ก็คือน้องๆปสองนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนชั้นปสองนะครับ เรียนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ช่วงพักเบรกก็มาก็แจกเฟรนช์ฟรายตามปกตินะครับ เหมือนกับภาคเช้านะครับ เพราะว่าภาค ภาคเช้าได้กินแล้วภาคบ่ายไม่ได้กินก็กระไรกระไรอยู่นะครับ ก็นี่ครับ คือเห็นนักเรียนกินก็อยากกินด้วยนะครับ ก็เลยเอามากินนะครับ นี่ก็คือภาพของเด็กเรียนเด็กดีอันดับหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็พอพักเบรกเสร็จก็มาเรียนตามปกตินะครับ เนี่ยก็คือเด็กอัจฉริยะนะครับ คือเป็นคนที่หัวหมอสุดๆนะครับ คือถ้าไม่รู้คำตอบก็จะหลอกถามอาจารย์นะครับ หลอกถามคุณครูนะครับ หลอกถามเอาคำตอบนะครับ คือสุดยอดครับ ครับ และแล้วก็เวลาก็ล่วงเลยไปจนจะหมดของเวลาของวันนี้แล้วนะครับ ผมก็ได้มาทำการเก็บของนะครับ เพื่อจะกลับบ้านนะครับ ก็คือเก็บของในห้องชั้นเรียนนะครับ ครับ ก็กำลังทำการเก็บนะครับ เก็บโต๊ะเก็บตั่งอะไรนะครับ และ ก็เหลือนักเรียนอยู่คนเดียวนะครับ ที่ผู้ปกครองจะไม่มารับนะครับนี่ครับ
แต่รู้ประโยชน์ใช้ผู้ชาย เออ บ๊ายบาย
ไปไปเดี๋ยวไปเจ๊กันไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป
พอนักเรียนไล่ผมก็น้อยใจนะครับ ผมก็เลยขี่รถกลับบ้านเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้สวัสดีครับ